ใคร
สี่เอ้ย เป็นไม่ใช่เสื้อ
เสื้อ เอาแล้วเสื้อแดงด้วย
เอาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮียเอ้ย
เสื้อเว้ยเสื้อเว้ย
เฮ้ยเสื้อว่ะได้เสื้อว่ะ
สวัสดีครับ เปิดการ์ดกับก๋งคลิปที่สาม
อืม
มาแล้วนะครับ หลังจากที่ออกไปแล้วสองคลิปนะ
คลิปก่อนนี่คนคอมเมนต์มาเพียบเลย ว่ารูปไม่ชัดอีกแล้วนั่นนี่นั่นอ่ะ
<laughs> ปรับใหม่แล้ววันนี้ปรับใหม่
ปรับใหม่
เอาให้ชัดให้ได้
เอาให้ชัดให้ได้
<laughs> ไอคลิปที่แล้วมันไม่ค่อยโฟกัส กล้องไม่ค่อยดีวันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนใหม่ละ เอามือถือกงได้แหละมาอัด
มือถืออัลต้าละทีนี้
เอาให้ได้เรื่องนะ เปลี่ยนยี่ห้ออีกแล้วนะ
พานินี่
เออ
ชื่อยี่ห้อเขากล่องพานินี่นะรุ่น Select สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่
เออเนี่ยอ่า
พรีเมียร์ลีกนะอ่าเป็นพรีเมียร์ลีกเนี่ย
อ่า อันนี้จะเป็นกล่องพรีเมียร์ลีกเลยใช่ไหม
ใช่อ่ะกล่องนี้มีหกแพ็คแพ็คละสี่ใบสี่ใบการ์ดนะ
ลุ้นลายเซ็น
รุ่นลายเซ็น
ลุ้นรัน
ตัวดังเช่นเดิม
อืม
ความคาดหวังของเช่นเดิมฮาแลนด์ลายเซ็นพร้อมเสื้อที่ได้แชมป์ปีก่อนอืม
กล่องที่สามแล้วจะเจอยัง
ยังไม่ยังไม่มีลายเซ็นทักกล่องเลยนะแต่กล่องที่แล้วดีหน่อยมี
<laughs> เออ
rookie ที่ว่ากำลังจะเกิด
อืม
อาจจะเป็นมูลค่าเยอะๆได้
อืม อ่ะ เริ่มเลยนะครับ
ไม่ต้องพิธีเยอะแต่ที่กล่องชอบสุดนะกล่องแรกนะ ฟูเตล่าเพราะการ์ดมันดูทำดีสุด
เออ
แต่กล่องกล่องที่สองก็ชอบเพราะว่า ตัวมันดีได้ตัวแบบเด็กๆกล่องนี้จะเป็นไงพรีเมียร์ลีกของ
อืม
พานินี่นะ เออ
มีใบไหมหมายถึงใบแบบ
น่าจะต้องไม่ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีอะไรเลยหนึ่ง
ไม่มีอะไรเลยฮะ
สองสาม อุ้ยมีใบหนานะ
เฮ้ยเหรอ <laughs>
จับรู้นะ สี่ห้าคุณลองจับให้คุณลองจับลองจับ
อันนี้คือความแตกต่างไง
เออรู้ไหม
เออเออเอออันนี้หนากว่า
เก็บเก็บอันหนากว่าไว้ที่หลังตามสูตรเราอันนี้หนากว่านะหนาสุดนะไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า
<laughs> มีอันเดียวอ่ะที่ที่หนากว่าเพื่อน
ก็รู้สึกอยู่อันเดียวนะแต่อันนี้บางสุดนะบางบางสุดไว้กับกับนี้
เอ้ย <laughs> มีความแตกต่าง
เออมีความแตกต่างจับดูรู้อ่ะ
เออ
อ้าวเริ่มแพ็คแรก หวังเหมือนเดิมฮาแลนด์ลายเซ็น
อันนี้น่าเราน่าจะรู้จักเยอะนะ เพราะมันเน้นพรีเมียร์ลีก
พรีเมียร์ลีกอย่างเดียวใช่ อุ้ย อ่าเป็น อัชเชอร์
คาเมรอนอาเชอร์
เชฟฟิลด์ใบใบต่อไปก็ไม่ใบปกติ
อ๋อปกติเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วอ่ะ
เออ
อ่ะใคร
หัวเนี่ยอ่ะได้ลุ้นหัวหน่อยตอนนี้อ่ะ
โอ้ย
บัสซี่
บัสซี่ จากฟูลแลม แนวนอนอ่ะ
เฮ้ยเป็นเป็นแนวนอนว่ะเป็นแนวนอนว่ะเราเริ่มรู้ละใครเอ่ยฟูลแลม
ไอ้นี่ปารินย่าย้ายไปแล้ว
เกิดไหม
ย้ายไปบาเยิร์นละ
จะเกิดไหมไม่เกิดนะ
เฉย
อ่ะใบสุดท้ายจะเป็นใบที่ดีที่สุด
ๆอืม
ซีเล็กใบที่ โอ้โห
โอ้โห เน้นไปทางทีมเล็ก
นอกกาด
<laughs> เน้นไปทางทีมเล็ก
<laughs> เน้นไปทางทีมเล็กนะ อ้าว ไม่เป็นไรอ่ะวันนี้ไม่ใช่เราเรานี่ไง
เน้นไปทางทีมเล็ก อ๋อรอรอทีเด็ด
เรารอทีเด็ดนี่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 ที่แยกไว้นี่
เออ
รอทีเด็ด พวกนี้ไม่ทีมเล็กอยู่แล้ว
อืม
ไอสัตว์ให้มาได้ นอกกาด
แล้วไปเชฟฟิลฟูแลมไม่
แมนยูไหนได้เอา
<laughs> บอลมัน
ไม่ต้องเอาหงไม่ต้องเอาแมนซีอาร์เซนอลหรอก
โอ้โห
เฮ้ยหงเดี๋ยวรอกล่องนี้รอพิเศษแน่นอน
อ๋อนี่นี่แน่นอนอันนี้แน่นอน เฮ้ย
เป็นไง
ทีมใหญ่อะ
ดูจะใหญ่ได้หรือยังอ่ะฮึบ
เฮ้ยลิเวอร์พูล
เอนโดอ่ะ
เอนโด
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
ไอ
โทมิโทมิโทมิ
โทมิโทมิยาสึโทมิยาสึนะใบแรก โอ้โห โอเค พอได้เฮ้ยบูโน่ละเออบูโน่
บูโน่ บูโน่เอ้ยไอทีมใหญ่ละซองนี้ทีมใหญ่ละ
อ่ะซองนี้ทีมใหญ่ มันมีได้อยู่มั้งอ่ะปึ๊บบูโน่ใบถัดไป
กานา
กานาโช
เอ้ยไปต่อไปไอสุดท้ายก็ต้องทีมใหญ่ถ้าทรงเนี้ย
เออว่ะแล้วสีนี้เป็นสีพิเศษสีแดงมั้ยเนี่ย คนละเมื่อกี้สี
ไม่ค่อยพิเศษเท่าไหร่อะ
เออ คนละอย่างนะ
ไม่หรือมันเป็นทีมแมนยูวะมันเลยสีนี้
ต้องสีแดงอ่ะ เอ้ย น่าจะแมนยูอ่ะ
อย่าบอกนะ
มาเที่ยวอ่ะ
แอนโทนีหรือเปล่า
ไม่ใช่ แอนโทนีขาวๆเออ
ไม่ใช่หัวไม่ทอง
ไม่ใช่ละใครอ่ะ
โอ้โหไอ้เฮียไอ้นี่อีก
ริโก้เฮนรี่
เป็นฟอร์ด
<laughs> ไอ้เหี้ย
เป็นฟอร์ดอีกแล้วไอ้เหี้ย
สีแดงหลอกไอ้สัตว์เอ้
เมื่อกี้นอกกาดนี่นะโอ้โห
ย อ้าว โอ้โห
โอ้ยเป็นฟอร์ดจะมาแลกหนาเนี่ย
ไวดีเราข้างหลัง โห ไอ้เหี้ย อ้าว อย่าเพิ่งหมดหวัง นี่บอกแล้วมันอยู่นี่
อย่าเพิ่งหมดหวังอ๋อเอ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 อ
อืม เหนื่อย
โอ้แล้วเปิดมาทีมใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ
ไม่เห็นชื่อแล้ว เปิดมา เออ ข้างหน้าทีมใหญ่เหี้ย หน้าสวยหลังสิว ไอ้สัตว์ มาอีกแล้วครับ
ฟูแลมมาอีกแกอะไรวะเนี่ย
ลาอูจิมิเนส ยังไม่มีใบพิเศษอะไรเลยหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ไบลี่
โอ้โห ใบลงใบลันอะไรยังไม่เห็นเลยนะ
อืม
อันนี้ก็น่าจะพิเศษอยู่ ใครอ่ะ
ชื่อมาก่อนละโอ้โหอารอนฮิกกี้ แต่ละตัวผมได้โอ้ยสะสมเป็นฟอร์ดว่ะ
โอ้โห ไอ้เหี้ยรักสะสมไปแล้ว โอ้ย
จะลงโอ้ยเชลซีวะเนี่ย
มาอีกแล้ว เชลซีหรือเปล่า ฟิวเจอร์นะ น่าจะเป็นการ์ดเด็กๆอ่ะ
ชุกูเมก้าโอ้โห
กูมาก้า ก็ไม่มีอะไรเท่าไหร่
ไม่มีอะไรโอ้โหเป็นฟอร์ดคงได้เยอะนะ
<laughs> ซื้อทีมแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ย ไม่มีเลย
โอ้โหลิเวอร์พงลิเวอร์พูลไม่ออกนะ
ไม่มีเลย อ่ะซองนี้ จะมีอะไรให้กล่องได้หรือยังใครอ่ะ แมนยู
เฮ้ยอาซีอาซี
อาร์ ซีว่ะ
โอ้โหคัมบาร่าย้ายไปแล้ว
ย้ายไปแล้วอีก
ย้ายไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวอันจะย้ายไปทีมดีไหม
ย้ายไปเบียร์ริวมั้ง
ไม่แน่นะอันนี้อ่ะ
อาจจะไปเกิดโอ้โห
เก็บไว้ก่อน
เจมส์วอร์ดพาว
เชวัดเพา อันนี้น่าจะมีละอุ้ยโซบอสไลน์สาวๆน่าจะชอบนะ
โซบอส
อาร์ ซี พิเศษครับ แขนขาไม่มีเหรอวะฟึบ อุ้ยลูตันหรือเปล่า ฟึบ
ใช่
ลูตัน
เลย
อามารีเบล
เอาละถึงเวลา
เอาล่ะ
<laughs> ถึงเวลา
จะเอา
เอาบางก่อนเอาบางก่อน
เอาบางก่อนล่ะ
เอาบางก่อน
บางก่อนล่ะบางก่อนก็คงไม่พ้นทรงพวกเนี้ย
มันแตกต่างจากเพื่อนมันต้องมีอะไรพิเศษหรือวะ
เออว่ะ บางจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ อ้าว คริสตัลพาเลซ
อดัมวอตตัน
วอตตันนี่ก็ยัง
อาซี กาเบรียลเชซุส
กา กาเบรียลเจซุส
โอ้โหหงวูบอ่ะ
โหไม่รู้อีกเบลเกต
เออ
มาสุดท้าย หุ้ย อีควอไลเซอร์เจ้าเปโด
เจ้าเปโด
อีควอไลเซอร์อ้าว กล่องนี้ก็ มีอะไรต้องขึ้นโชว์บ้างไหม อ๋อ <laughs> นึกว่าหมดแล้วลืม ลืมมันยังเหลือความหนา
ความหวังสุดท้ายแล้วของกล่องนี้
ความหวังสุดท้ายโอ้ยแกะยาก
เฮ้ย ลายเซ็นหรือเปล่า
อุ้ย ตัวบี
โอ้ เตะ
ไปเลยนะเปิดเลยนะ
ไปเลยไปเลยไปเลยโหโกด้วยนะฟอนฟุกเก้น
โอ้แม่งหนาจัดอ่ะเดี๋ยวให้เปิดดูนี่ก่อนอุ้ย
อยู่ใบไหนใบสามอ่ะใบสอง
เนี่ยไม่ใบสามแม่งหนานะ
หนามากอ่ะ
เกิดละเกิดละเกิดละ ใครคูเช็ค
เอ้ย ไอโทมัสซูเชกเออเอา
โทมัสคูเช็คเอาใบสุดท้ายใบใบใบสุดท้ายก่อนดีกว่าไหม
เอาละเอาละเอาเอาไปท้ายไปท้าย
อุ้ยนี่ก็น่าจะพิเศษนะเนี่ย ไม่รู้ไหนพิเศษกว่ากันว่ะ
พี่เล็ก
โอ
โอ้โห
้
ชอบจริงๆ <laughs> เบนฟอร์ดที่ชอบจริงๆแมกอาที่
เฮิร์บเจม แมคคาที่ไม่ต้องไปดูหรอกมั้งเฮ้ยอย่างนี้น่าจะพิเศษนะ
เฮ้ยเชฟฟิลนี่หว่าเชฟฟิล
นี่น่าจะพิเศษอยู่หรือเปล่า อ่ะไม่เป็นไรคงไม่สำคัญเท่าใบหนาใบนี้หรอก
ใคร
สีเอ้ย เป็นไม่ใช่เสื้อ
เสื้อ เอาแล้วเสื้อแดงด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาแล้ว เฮ้ยเฮียเอ้ย
เสื้อเว้ยเสื้อเว้ย
เอ้ยเสื้อว่ะได้เสื้อว่ะ
โอ้ยเสื้อแล้วเอา
อุ้ยสองสีด้วยนะ เสื้อสองสีนะ ใช่ป่ะเสื้อป่ะเสื้อดิเนี่ย อุ้ยโอโอลิเวอร์อะไรไม่รู้ เห็นเห็นโอลิเวอร์แล้ว
โอ้ย ยากแล้วโอลิเวอร์ยากแล้ว
อุ้ย
โอ
อุ้ยทีมทีม้อะไรทีมอะไร
ย
เชฟฟิลด์อีกแล้วเฮีย
เชฟฟิลไงเชฟฟิลไง
ไอ้เฮียไอ้ โอ้โหอุตส่าห์ไม่เป็นไรลุ้นหน่อยเผื่อโอลิเวอร์นอร์วูด
เอาวูด
ไม่ใช่เสื้อ
ดูอีกฝั่งเลย
มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งนี่ <laughs> ลุ้นอีกอีกไอ้เฮีย โอ้โหหลอกกูเลยยังยังหลอกฝั่งอีก โอ้โหลุ้นตั้งนานนึกว่าเสื้อ โอ้โหอะไรครับเนี่ย เปิดผิดฟัง โอ้โห
ถึงก็เสื้อหัวแล้วเสื้อแดงอ่ะโอ้แมนยูอาร์เซนอลลิเวอร์พูลเยอะ
โอ้โห โอ้โหเฮ้ยเปิดผิดฝั่งไอ้สัตว์กูเหลือเชื่อตัวเองโอ้โห ไม่ต้องลุ้นแล้วแม่งเชฟฟิลด์ไอ้เหี้ย
ไม่ต้องลุ้นละ
อาจจะเป็นเสื้อหรือเปล่าโอ้ยเป็นลายเซ็นเออเอา
ลายเซ็น โอ้โห
ลายเซ็นนอร์วูดนะ โอลิเวอร์นอร์วูด
โอ้โหขอให้มึงเกิดเถอะอายุเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย
โอ้จะได้บัลลงดอได้ดาวซันโวอะไรเขาบ้างไหมวันนี้
โอ้โห
เอ้า
โอ้ย
ไม่เป็นไรตั้งใจต่อไปไอ้น้องชาย
เออ น้องวูด เย
ไม่รู้จะตกชั้นอะไร
้ย
โอ้ โอ้ย โอ้ย เออพิเศษสุดวันนี้ก็
โอ้ลายเซ็นใบแรก
ลายเซ็นนี่นะใบแรกของเราเซ็นสวยอยู่นะ
เป็นนอร์วูดซะเออ
ความหนาการ์ดก็โอเคเลย เดี๋ยวเชฟอ่านนะ ต้องเช็คแบ่ง อ้าวนอร์วูด
ลายเซ็นใบแรกนะโอ้โห
ลายเซ็นใบแรกก็นอร์วูด
เฮ้ยเอ้ยเห็นสีแดงกูเอาแล้วไม่แมนยูก็ลิเวอร์พูลไหว
โอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ยเปิดผิดฝั่งไอ้สัตว์ กูละเหลือเชื่ออ้าวกล่องนี้ก็ Panini Select สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่
อืม
ราคาก็ประมาณพันหน่อยๆก็ลองไปใครชอบก็ลองไปหาดูในเน็ตเองแล้วกัน
เออ
กงได้ลายเซ็นมาก็ถือว่าคุ้มนะจะเป็นทีมไม่ดังตัวไม่ดังแต่ก็โอกาสถือว่าน่าจะน้อยมาก
อืม เออ
นอร์วูดนะ
น้อง เชฟอยู่เฮีย
โอ้ไอ้เหี้ยถ้าเป็นซาร่ากูว่าเกิด
โอ้โห
ต้องมีแบบ
คานาโชเงี้ยโอ้โห
หลักพันอ่ะห้าพันขึ้นอ่ะ
เออ
โอ้โหอ้าวก็ได้
ไม่แต่ถือว่าเป็นลายเซ็นใบแรกนะ
เออลายเซ็นไปแล้วของเรา
ที่เราเปิดมา
เออ
เจอ ประทับใจ
เอาเอาเอาใจลุ้นเอาใจลุ้นผิดฝั่งที่อะไรอีกโอ้โหคลิปนี้เหลือเชื่อเอาเหมือนเดิม
เออ
เพื่อนๆใครรู้จักใครก็มีกล่องอะไรก็ส่งมาได้
อืมส่งกล่องเปล่ามาได้ไหม
อืมแล้วของกระเป๋า ส่งมาทำเหี้ยอะไร อ่าแล้วก็ให้คะแนนหน่อยว่าที่เราเปิดกล่องเนี้ยว่าเต็มเท่าไหร่เต็มสิบว่ากล่องนี้ประมาณได้การ์ดเนี่ย
เออคอมเมนต์กันมา อืม เออได้ลายเซ็น
ท่าน อนาคตดาวซันโวนอร์วูดเนี่ยได้ประมาณกี่คะแนนของกล่องนี้นะ
อืม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้ายังมีอีกนะครับ
มีอ่ะนี่ไงนี่ไง
นี่ นี่หงแดงรอรอเราอยู่นะ
นี่ไง แต่ต้องเปิดแน่สำหรับแฟนๆหงนะทีมเซตลิเวอร์พูล
อืม นี่ ไม่ต้องลุ้นทีมอื่นลิเวอร์พูลล้วนๆ
ลิเวอร์พูลล้วนๆเลย
เออเดี๋ยวมาเจอกันนะครับแล้วก็มีไอ้นี่ด้วย
อืม
อันนี้ก็พรีเมียร์ลีกพรีเมียร์ลีกโหอย่างหนักอ่ะอันเนี้ย
พริซึม อืมพรีเมียร์ลีก อันนี้ไม่ใช่อันนี้กล่องราคามีราคานะ
เออ อ๋อมีราคามีราคา
ก็ต้องมีไอ้พวกนี้หลายใบอ่ะ
เอออ่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้แอดมินกับก๋งลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อืม